สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แอดมินทางช่อง Chomkhong Channel ก็มีเรื่องราวต่างๆ ในแวดวงบันเทิง วงการหมอร้องหมอลำ มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังคือเก่าค่ะ มื้อนี้แอดมินก็สิหยิบยกเอาเรื่องราวของคณะหมอลำเสียงวิหค บอสนกพงศกร มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังกันค่ะ สำหรับเรื่องราวที่แอดมินสินำมาเว้าในมื้อนี้ก็คือ หมอลำเสียงวิหคในตอนนี้นะคะ อย่างที่เฮาได้ทราบกันดีว่า เพิ่นก็ได้มีการเดินสายออกงานตามจังหวัดตามอำเภอต่างๆ แฟนคลับแฟนเพลงหลายต่อหลายคนก็ได้มีการติดตาม แล้วก็มีการเว้าถึง ส่งกำลังใจไปให้ทางคณะหมอลำเสียงวิหคอยู่ตลอด ส่งกำลังใจไปให้อยู่เรื่อยๆ นั่นล่ะค่ะ ซึ่งก็ได้เห็นคิวงานในเดือนธันวาคมออกมา ก็เป็นอีกหนึ่งเดือนเนาะค่ะ ที่คิวงานของหมอลำเสียงวิหคนี่ แน่นคักอีหลีค่ะพ่อแม่พี่น้อง แฟนคลับแฟนเพลงหลายต่อหลายคนก็ต่างมีการติดตาม แล้วก็มีการเว้าถึง แล้วบางคนนี่ก็ยังไปรอชม ไปให้กำลังใจอยู่เทิงหน้าเวทีอีกเด้ค่ะพี่น้อง ซึ่งในเดือนธันวาคมก็มีคิวงานทั้งในโซนภาคอีสานบ้านเฮา แล้วก็มีในโซนของภาคกลาง อัปเดตออกมาตลอดในฤดูกาลนี้นะคะ แล้วในช่วงนี้นั่นก็เป็นช่วงสิ้นปี ก็สิเห็นได้ว่ามีเจ้าภาพหลายต่อหลายเจ้าภาพ ต่างได้มีการมาจับจองคิว แน่นๆ กันไปจนฮอดปีหน้าปีฮือเลยเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งในเทื่อนี้หมอลำเสียงวิหค ก็ได้มีการอัปเดตตารางคิวงานออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากวันที่ 1 เป็นต้นไป หมอลำเสียงวิหคก็ไปในหลายๆ จังหวัด แล้วแต่ละจังหวัดที่ไปอะนะคะ ก็สิมีแฟนคลับแฟนเพลงอยู่เทิงหน้าเวทีที่หลายแฮงคักค่ะพี่น้อง เรียกได้ว่าแฟนคลับแฟนเพลงนี่ทั้งซัพพอร์ตสนับสนุน แล้วก็รอติดตามกันเป็นอย่างดีกันเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนี้แล้วก็ยังรวมไปถึงในไลฟ์สดกลุ่มปิดอีกค่ะ ซึ่งในส่วนของหมอลำเสียงวิหค เพิ่นก็ได้มีการเปิดขายบัตรไลฟ์สด บัตรไลฟ์สดกลุ่มปิดไปนำเนาะค่ะ โดยในแต่ละไลฟ์เพิ่นก็สิออกมาชี้แจงราคา ชี้แจงรายละเอียด ในแต่ละไลฟ์อยู่ตลอดนั่นล่ะค่ะ จั่งใดพี่น้องก็ถ้าติดตาม ถ้าซื้อบัตรกันได้เลยเนาะค่ะ รับรองว่าคุ้มค่ากันอย่างแน่นอนค่ะ จั่งใดแอดมินทางช่อง Chomkhong ก็สินำคิวงาน หรือว่าผลงานของหมอลำเสียงวิหค มาอัปเดตสู่พี่สู่น้องฟังกันอยู่เรื่อยๆ เนาะค่ะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องรอติดตามกันนำเด้อค่ะ สุดท้ายนี้แอดมินทางช่อง Chomkhong Channel ก็ขอขอบคุณทุกๆ ท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณแฟนคลับ FC ของคณะหมอลำเสียงวิหค บอสนกพงศกรค่ะ ขอบคุณที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่อง Chomkhong Channel ค่ะ ขอให้พี่ๆ ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจน ร่ำรวยเงินทอง ตลอดปีและตลอดไปค่ะ สุขสำบายดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ